ที่พยุงสุนัขเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทุ่นแรงเราได้มากในการดูแลสุนัขแก่หรือสุนัขป่วย เพราะเขาจะลุกเดินไม่ไหวเหมือนคนเรานี่เอง ในกรณีสุนัขขาหักหรือป่วยอาจจะไม่มีความจำเป็นมาก เพราะการนอนพักและการกินยาจะช่วยให้เขาหายป่วยได้เร็วขึ้น แต่ในกรณีสุนัขป่วยเรื้อรังหรือแก่หรือสุนัขที่เป็นโรคข้อสะโพกเสื่อม ก็สมควรใช้ที่พยุงตัวสุนัขเพื่อให้เขากลับไปเดินได้ จะช่วยในการฟื้นตัวให้เขามากทีเดียว สัญญาณที่บ่งบอกว่าน้องหมาเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมคือ 1. น้องหมามีความสนใจในการทำกิจกรรมประจำวันลดน้อยลง เช่น เมื่อพาไปเดินเล่น น้องหมามีความสนใจน้อยลง หรือมีอาการเบื่อ หรือเมื่อยล้า ไม่อยากลุกออกไปเดิน อันนี้เป็นอาการสังเกตได้เบื้องต้นได้อย่างง่ายๆ เพราะน้องหมาที่มีอาการโรคข้อสะโพกเสื่อม มักจะมีอาการเจ็บปวดเวลาที่ร่างกายเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะลุกยืนหรือเดิน อาการเจ็บปวดนี้จะทำให้น้องหมามีอาการอยากนอนอยู่กับที่มากกว่า 2. สุนัขมีความไวต่อการสัมผัส อาทิเช่น เมื่อเจ้าของลูบจับหรือบีบตามข้อต่างๆ น้องหมาบางตัวจะมีอาการร้องเจ็บปวดมากๆ โดยจะเป็นการร้องโหยหวนเสียงดังเมื่อเราจับโดนบริเวณที่เขาปวด 3. เกิดความผิดปกติที่ขาหลัง อันนี้ทางเจ้าของสังเกตได้ง่ายๆ น้องหมาจะมีการลุกยืนได้ช้าหรือลำบากมากขึ้น เพราะเวลาที่น้องหมาต้องการที่จะออกแรงบริเวณขาหลังเพื่อพยุงตัวให้ลุกขึ้น เขาจะเจออาการโรคข้อสะโพกเสื่อมทำให้ปวด เจ็บทรมาน อีกอาการหนึ่งที่สังเกตได้ชัดก็คือ น้องหมาบางรายจะมีลักษณะขาหลังผิดรูปไป ขาหลังผิดปกติ ขาหลังชิดกันโดยที่ปลายขาหลังนั้นแบะออก 4. ท่าวิ่งของน้องหมาเปลี่ยนไป ทั้งนี้เนื่องจากอาการเจ็บปวดของโรคข้อสะโพกเสื่อม น้องหมาจะพยายามวิ่งโดยใช้ขาหลังก้าวพร้อมกันเหมือนกระต่ายวิ่ง เพื่อจะลดความเจ็บปวดของโรคข้อกระดูก อาการที่อธิบายข้างต้นเป็นอาการที่เจ้าของสามารถสังเกตเองได้ง่ายๆ ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับน้องหมาก็ควรพาน้องหมาไปพบสัตวแพทย์โดยตรง เพื่อตรวจและทำการรักษา ในส่วนของการรักษาก็ขึ้นอยู่กับอาการอายุและสุขภาพของน้องหมาแต่ละตัวแตกต่างออกไป ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงดังกล่าวลุกไม่ขึ้น ให้เขากินแอนตินอร์เพื่อลดปวดลดอักเสบ แนะนำให้กินควบคู่กับ calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาททำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ